สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube ครับสุภูสุคนนะครับ ที่ช่องละน้อยลําเพลิน Official นะครับ เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งเวทีนะครับ มื้อนี้สิมาถ่ายเวทีให้พี่น้องดูนะครับว่าเวทีเฮาเป็นรูปอิหยังนะครับ แต่เวทีสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะ อุ๊ย โอ้โสมโอทีนะครับ โสมโอที ผลิตภัณฑ์อิงออน น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย โอ้ยหมู่นี้มาต้องนี่ติ ป๊าดเวทีคืองามแท้ สวยมากทุกคน โอ้ยเวทีสวยมาก เวทีสวยจังเลยอ่ะ ถ่ายได้แล้ว อู้อลังการมาก
ถ่ายเก็บไว้ก่อนใช่ไหม พี่น้อง ถ่ายด้วยกันเหรอวะ
เมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าปล่อยแล้วก็คือกดติ้งทันทีเลย ฮะ ไม่เมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าปล่อยแล้วก็คือกด
เพจป้าช่วยโพสต์แล้วนะคะ
จริงเหรอ
ใช่สี่นาทีที่แล้ว
เวทีแล้วนี่นะ
ใช่ ภาพหลุดเมื่อกี้ ค่ะโพสต์แล้วค่ะ
ป๊าด
ถ่ายไว้ก่อนดีกว่า
ก็น่าจะเป็นนางเองนั่นแหละที่ปล่อย โอ้ยสวยอ่ะเวทีอ่ะ เวทีสวยมากเลยอ่ะ ป๊าดพี่น้องเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งรายละเอียดนะครับ มา พาขึ้นไปดูรายละเอียดเวทีนะครับ เริ่มจากไส้ดี ทางนี้เนาะ ขนาดยังไม่ติดไฟนะ ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี อีกนะเนี่ย แล้วเห็นเป็นข้างบนเนี่ยคือเป็นโค้งเนี่ยเป็นรูปพญานาคนะครับ เป็นพญานาคโมเดิร์นสององค์นะครับนี่ที่โค้งกันไปเห็นบ่พญานาค อันนี้ก็จะเป็นแบบทุ้มแบบเพชรตรงนี้ตรงตรงนี้จะเป็นเพชร เพชรแล้วก็เป็นแบบเหมือนหลังคาแบบสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เอาจริงสักอ่าฉากสาวน้อยอ่ะ สวยทุกปีเนาะถ้าไม่ผิดหวังเลยดูสิโคตรงามเลย สวยมากอ่ะ ดูสิ สวยจริง สวยแบบตะโกนอ่ะ สวยอย่างเงี้ย อันนี้เป็น ดูสิ โอ้ยดับไฟทำไม กลั่นแกล้งมาก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ อ่า ลิฟต์ตัวนี้จะปล่อย ปล่อยใครพี่น้องรอดูว่าปล่อยใคร จะเป็นจอนะครับ เป็นหน้าจอนะครับ เป็นจอ ทีมดนตรีก็อยู่ฝั่งนี้สองฝั่งนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นเครื่องเป่า นะครับ ฝั่งทางนี้เป็น คีย์บอร์ด กลอง เบส กีตาร์ ฝั่งนี้ เวทีใหญ่มาก มึงดู นี่มาได้ในเบิ่งแบบละเอียดละเอียดนะครับ ตรงนี้คือเดี๋ยวจะมี ไม้แผ่นมาใส่อยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไม้แผ่นมาใส่ สวยอ่ะทุกคน โอ้ หลังเวทีเรามี ปิ้งหมูไว้บริการนะทุกคน ปิ้งหมู อันนี้น้ำเหรอ อันนี้น้ำ ถ้าเลาะเบิ่งนะฮะ นี่เมื่อเรามาดูเวทีแล้วก็จะดูแบบ ซุกซอกซุกมุมของเวทีเลย มาเลยอ๋อ ข้างล่างเวที ข้างล่างเวทีนะครับ แต่ละล็อกแต่ละล็อกน้องๆก็อยู่แบบนี้นะครับ เออ อ๋อนี่ไง ตรงนี้เป็นตู้ control control ลิฟต์ ใช้แบตเตอรี่สองตัว นะ ลิฟต์ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ ฮึบ เนี่ย เดี๋ยวลิฟต์ก็จะพาเขาขึ้นไปเขาก็สิ วือเขาเรียกว่า ลิฟต์ไฮดรอลิก นะฮะ ไม่ไม่ไหวพี่เสร็จยัง อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยได้เหมามาจะใส่
น้ำมากินมังเมา
ได้เมามาจากไหนอ่ะ
เอมมี่เอามา
พี่สม
ผมเอาซุปให้เรากินนะ
ส้มมาก
แก้วเข้มๆค่ะ
ฮะ วึบ <laughs> เอาเบิ่งหัว วึบฟาดขน ขน ขน ขนสุดมาก สุดสุด เห็นบ่เห็นบ่ เอาเห็นก่อนไผเด้อขนนั่น ฟาดขนอีหลี เอ๊ะเลี้ยวเข้าไปนั่น สุดจริง ขนน่ะ มา ฉากแรก
อันว่าเวทีเหลี่ยมร้อยเลี้ยวหน้าคนเหลี่ยมก็เวที
โอเคพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ